สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นวันอังคารที่ ที่เจ็ดนะ ใช่ไหมวันที่เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย เท่าไหร่วะหกสิบหก อ่า นะสังเกตว่าจะมีพี่เจ้าหน้าที่เริ่มมา คุมซอยแล้วนะครับเพราะว่า คิดว่าคงจะมีขบวนเสด็จผ่านมาทางนี้ ก่อนหน้านี้ที่ผมไปส่งภรรยาแล้วผมจะผ่านวังสุโขทัยผมเห็น เขาเริ่มที่จะเตรียมการ ขบวนเสด็จนะครับ ตั้งขบวนเสด็จ จะเห็นรถคุ้มกันรถ เขาเรียกอะไร รถอารักขาต่างๆนะครับแล้วเริ่มเห็น เจ้าหน้าที่พี่ตำรวจอยู่ทางปากซอยนะแล้วแยกไฟแดงต่างๆนี่ ไม่ได้เป็นเวลาเหมือนเมื่อก่อนละที่เป็นเวลานับถอยหลังไม่ใช่นะ ตอนนี้พี่ตำรวจ เริ่มมาคุมแล้วนะครับส่วนตรงนี้ยังไม่เห็นแสดงว่า ท่านพระองค์ท่านคงจะ ยังไม่เสด็จเร็วๆนี้หรอกนะแต่ว่าก็เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านวังสุโขทัยนะผมขับรถผ่านวังสุโขทัยผม ผ่านประตูเนี่ยประตูวังเนี่ย ผมจะพูดใน ในหมวกผมนี่นะ ว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทุกครั้งที่ผ่าน ทุกครั้งที่ผ่านเลยอันนี้เห็นนะนี่พี่เจ้าหน้าที่ เริ่มประจำการแล้วนะ ถ้าเราเห็นเส้นทางนี้ เป็นไปได้สูงว่าพระองค์ท่านจะเสด็จผ่านทางนี้ นี่เลยถนนไอ้สวรรคโลกอะไรนี่แหละ นะครับ อ่า นะผมจะตะโกนผ่าน ในหมวกนี่แหละว่าทรงพระเจริญนะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวผมนะแล้วก็ การใช้ชีวิต ทุกครั้งที่ตะโกนออกไปแล้ว คล้ายๆ กับเป็นการถวายพระพรนะพระองค์ท่านทุกพระองค์เลยนะ ผมจะรู้สึกดีนะรู้สึกดีแล้วและรู้สึกว่าสิ่งที่เรา สิ่งที่ผมอวยพรพระองค์ท่านนี่ผมได้รับแทนนะผมรู้สึกอย่างนั้น <laughs> จริงๆครับจริงๆ คนเรารักใครชอบใครบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนะ นะแต่ไม่ได้หมายความว่าผม รักพระองค์ท่านโดยไม่มีเหตุผลไม่ใช่นะครับ เหตุผลคือรักนี่แหละไม่มีอะไร <laughs> นะฮะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของตัวผมต่อ อ่าพระบรมสานุวงศ์นะทุกพระองค์เลยนะพระองค์พาผม ผมผ่านที่ไรผม ผ่านวังสุโขทัยผ่านหรืออะไรก็ตามที่เห็นเป็น เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นี่ผมจะ นึกถึงพระองค์ท่านเป็นอันดับแรกๆนะครับส่องดูก่อนนะเผื่อมีคนข้าม หน้ารถเมล์ในตัวดีเลยนะหน้ารถเมล์ถ้าเราเห็นรถเมล์รถบรรทุก เขาหยุดเนี่ยนะโอ้เราอย่าซีซัวพุ่งเข้าไปเลยดูก่อนว่าเขาหยุดดูอะไรนะ อ่ะกลับมา กลับมากลับมาเรื่องเรื่องเล่าบนหลังรถ อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ผมได้พา ลูกสาวตัวแสบ ไปเที่ยวไปเล่นน้ำที่หาดทรายขาวสยามชัย แน่นอนว่ามันมันเดี๋ยวมันสนุกมากเลยนะ มันสนุกมาก เฮ้ยผมไปทางนี้ดีกว่าผมเลือกไม่เหมือนใครนะ จ๊ะเอ๋นานฮ่าฮ่า ใครอยากไปก็ไปโลดสูนะ สนุกสนานครับลูกสาวผมตัวแสบ ได้เล่นน้ำเอ่อ จะบอกว่าจำลองทะเลครั้งแรกเลยนะ เขาก็ลงไปกล้าๆกลัวๆบ้างตามภาษาเด็กนะเกาะแม่ตลอดเผอิญผมไม่ได้ลงนะเพราะว่า ผมถ่ายวิดีโอและเฝ้าของด้วย เราไปกันสามคนพ่อแม่ลูกนะมีผมศรีภรรยาน้องปิ่นโตนะ และ น้องตัวแสบลูกสาวตัวแสบเด็กหญิงปลางฉาย พาเขาเล่นอะไรเขาเล่นหมด อืมเล่น เล่นดินเล่นทราย เล่นอะไรอีก เล่นน้ำนะอุ้ย Ninja หกห้าศูนย์นี่หว่า โฉมใหม่นะโฉมใหม่สวยครับสวย ให้ตายสิ Kawasaki ทำไมไม่ทำ Ninja หกห้าศูนย์สี่สูบวะ ถ้าทำ Ninja หกห้าศูนย์สี่สูบมานะผมไม่ซื้อ ZX-6R นะ แต่หกร้อยซีซีสี่สูบเรียง มันมีแค่ ZX-6R ที่เป็นตัวเลือกของเรา เออนะ จำใจจำใจซื้ออ่ะกลับมา ผมพาสีภรรยาและลูกสาวตัวแสบขึ้น ZX-6R คันนี้เลย แน่นอนน้องปางฉาย ลูกสาวตัวแสบของผมใส่หมวกด้วยนะใส่หมวกกันน็อกด้วยเป็นรูปคุณหมีนะครับ เราเป็นครอบครัวตัวหมีกัน มีหมีมี ผมก็หมวกหมีนะตัวผมเนี่ยตัวข้าพเจ้าเนี่ย แต่สีภรรยาใส่หมวกหมีเช่นกัน และเด็กหญิงปางฉายใส่หมวกหมีเช่นกันนะแต่เป็นหมวกหมีพลาสติก หมวกสำหรับเด็กนะครับ แน่นอนว่าน้องเขาทำตามเรานะ ผมพาใส่หมวก ไม่ได้วะ พี่แท็กซี่เขารู้ตัวช้าไปหน่อย <laughs> ผมจะออกซ้ายเมื่อสักครู่นะ จังหวะนี้น่าจะได้มั้ง เอาเพื่อผมเข้าแล้วนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะซ้ายว่างสวยไป เลือกฝั่งซ้ายครับศัตรูทางเดียว เอ้ยไม่ใช่ศัตรูทางเดียวดิอุปสรรคทางเดียว คือ เราจะต้องระวังรถแค่ฝั่งขวาเท่านั้น ฝั่งซ้ายไม่มี มีแต่ฟุตบาท นะ ถ้าเราล้มเราล้มใส่ฟุตบาทไปเลยอย่าไปล้มใส่รถเขา เออแต่ถ้าเกิดเราวิ่งแทรกตรงกลางนั้น เราล้มด้านใดด้านหนึ่งนี่เราเจอแน่นอนนะ <laughs> นะล้มใส่เพื่อนๆชาวบ้านเขา เออแต่ถ้าเราล้มใส่ฟุตบาทนี่โอกาส โอกาสที่จะโดนรถชาวบ้านเขามันก็มีน้อยนะ เอ๊ะผมออกไปไหม เล็กซัสว่าไงเล็กซัสนายยังออกได้นะพวก อ่าเส้นมันยังเป็นเส้นเปล่าอยู่นายเปลี่ยนเลนนายสับขาหลอกได้ ไม่ผิดกฎ ไม่ได้วะผมต้องจอดตรงนี้ละ อืม โอ้ติดแงกเลย รถไฟนะข้างหน้ารถไฟ จากนั้นพากันกลับบ้านนะครับเพราะว่า ฝนตกฝนตก ผมมองสภาพอากาศแล้ว แล้วมันแบบมันโหดร้ายมากอ่ะ มันโหดร้ายจริงๆนะสภาพอากาศแบบมืด ดำเลยผมเลยบอกว่าเฮ้ยเรากลับกันดีกว่าก็กลับกันนะครับ เตรียมตัวล้างตัวอะไรเสร็จนี่โอ้โห เขาเรียกว่ายังไง อ่า ตกพอดีเออตกพอดี ตกแบบ รุนแรงอ่ะลมฝนนะ สักพักหนึ่งหยุดหยุดตกต่อ ตกแล้วต้องพาน้องปางฉายเข้าเซเว่นนะครับ ไปซื้อเสื้อกันฝนเด็กซึ่ง เพิ่งออกจากหาดทรายขาวได้ไม่ถึงโลเลยนะ ขับออกมามันมันแบบมันปอแปะปอแปะแล้วก็ออกมากัน สักพักหนึ่งตกกระจุยเลยโอ้โห นะ เราออกมาจากหาดทรายขาว ไปถึงถนนใหญ่ ตกแรงอีกทีนี้ตกแรงแล้วก็ จอดหลบครับหลบใต้ทางยกระดับทางสะพานข้ามแยกนะ เออ เขียวแล้วใช่ไหม
กรุณาอย่าจอดรถกีดขวางทางม้าลาย
ไม่รู้อ่ะ ไม่เขียวตูไม่ไป ตูจอด ก็กลับบ้านครับกลับบ้านขับบ้านกลับ เข้าไปทางโรงพยาบาลนครปฐมเลี้ยวเลาะเลี้ยวเข้าไปแล้ว ยังไงต่อรู้ไหม จะถึงบ้านแล้วอ่ะฝนตก เหลือระยะทางอีกสัก สี่ห้ากิโลเมตรอ่ะตกนะตก ตกเปียกเลย แต่ผมก็เออไปไปเถอะนะ <laughs> นะฮะแต่ลูกสาวผมไม่เปียกนะไม่เปียกเลยเพราะว่าเขานั่งอยู่หลังผม มีตัวผมบังอ่ะและ ใส่เสื้อกันฝนมีหมวกกันน็อกโอ้ครบอ่ะนะครับครบเลย น้องไม่เหนื่อยเลยน้อง น้องสนุกสนานเฮฮานะ แต่พอขึ้นรถแล้วหลับนะหลับเนี่ยหลับอยู่หลังผมนี่แหละ เจ๋งมากนะ พอตื่นมาเล่นต่อสนุกสนานไม่มีท่าทีจะเพลียเลยแล้วไม่นอนด้วยนะไม่นอนเลย ไม่นอนแบบ คือปกติแล้วเด็กมันเพลียมันก็จะนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พักผ่อนนะนะเออไม่นอนครับอันนี้ไม่นอน <laughs> จนผมกลับนะครับ แต่คิดว่าคืนนั้นคง หลับเป็นตายนะ <laughs> โอ้มัน ทั้งแดดทั้งอะไรนะครับแดดเล่นน้ำ แต่พูดถึงเราไม่ได้พาน้อง ตากแดดเล่นน้ำอะไรขนาดนั้นนะ แค่แบบเออแดดแรงเนี้ย แดดมันดูแล้วอันตรายก็พาเขาล่มนะ แดดเริ่มหายเริ่ม เริ่มอ่อนเนี่ย แล้วพาเล่นน้ำต่อนะ ซึ่งก็มีผมที่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถว เขาเรียกอะไร ชายหาดอืมผมต้องเฝ้าของด้วยนะเพราะว่าของเราอยู่เต็นท์ เขาเรียกอะไรอยู่กระท่อมเออกระท่อมกระท่อมเช่าเขา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ นั่งได้ทั้งวันเลยนั่งไปเลย แต่เรามาเที่ยวที่หาดทรายขาวแค่สองชั่วโมงกว่าๆเอง นะเพราะว่าพายุฝนมัน มันรุนแรงมาก ตกแรงนะเมื่อวานนี้เฮ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์ ตกจนน่ากลัว และแน่นอน ขากลับ หมายถึงผมกลับบ้านนะกลับจาก กลับกรุงเทพเนี่ยนะครับ จากบ้าน เออ ขับไป ฝนตก <laughs> แวะปั๊มนะแวะปั๊ม ตากฝน เรียกได้ว่าลุยกันไป ลุยกันไปเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก พอเราถึง แถวแถวเอ่อ อะไรนะ ขนส่งสถานีขนส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่สายใต้ใหม่นะแต่เป็นแต่เป็นเกี่ยวกับคลังสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งทางนครปฐมอ่ะถนนเอ่อบรมราชชนนีนะครับ ซึ่ง ไอ้ตรงนั้นอ่ะหยุดละหยุดละมันมันไม่มีอะไรละ พอมาถึงตลิ่งชันก็ไม่มีอะไรเขาเรียกตลิ่งชันไหม ไอ้สะพานอะไรนะสะพาน ไม่ใช่ดิเขาเรียกถนนอะไรวะ ผมจำไม่ได้จำจำชื่อไม่ได้อะเลยสายใต้ใหม่มาแล้วนะครับคือหมายถึง มาคือกำลังแบบเส้นมุ่งเข้ากรุงเทพอืม ผมก็นิยามไม่ถูกนะไหนจะขับรถตรงนี้ด้วย <laughs> ใช้สมาธิเยอะ มีไหมเนี่ยไม่มี ไฟเขียวครับรอรอรอ ไปเว้ยเว้ยวู้ วู้ วู้ เล่นโทรศัพท์เว้ย แม่งขับรถไปเล่นไป สงสัยมันว่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โตๆแล้วคิดเอาเถอะ อะไรดีก็ ทำไปอะไรชั่วก็อย่าไปทำ หรือถ้าคิดว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วก็แล้วแต่ตัดสินใจ <laughs> ออน <coughs> ดีนะที่ผมไม่ป่วย เรียกว่ายังไง ไม่ป่วยก่อน เอ่อเรียกได้ว่าหายป่วย ก่อนไปหาลูกสาว เออโชคดีมากนะ ข้างหน้ามีอะไรนะเลี้ยวเข้าซอยหรือเปล่า ผมว่าใช่นะ โอ้เจ้านายสู้เขาสู้เขา ออกมาแล้วออกมาแล้วใจเย็นใจเย็น โย่โย่โย่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รถเมล์มา <laughs> อันนี้อะไรหรือเปล่า เอายังไงดี ไปไปด้วย นีต้ารถไฟฟ้า ไปด้วยเด้อ ถ้าเป็นรถยนต์เราทำแบบนี้ไม่ได้นะ เขาด่าตายห่า แค่มอไซค์นี่ก็ ถือว่าผิดแล้ว <laughs> ขอไปหน่อยนะพี่ชาย เฮ้ยเลี้ยวมาแล้วเว้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก็ปาชาดากับแท็กซี่ มีไหมไม่มีว่าง บางทีผมคิดทำไปแล้วค่อยพูดก็มีนะ <laughs> เหมือนเมื่อกี้ประเมินก่อน ว่ามีใครข้ามถนนไหมเออแล้วค่อยพูดเออนะ พูดไม่ทัน แต่คิดกับทำน่ะไปก่อน รถเมล์อะ สามแปด สามแปดไปมอรามสอง เดี๋ยวนะมันผ่านตรงนี้เหรอ มันไม่ผ่านนี่ เออเส้นใหม่เหรอ ผมจำได้ว่าสามแปดมัน เอ้ยเดี๋ยวนะ มันผ่านตรง ตายสนิทครับ มันผ่านตรงไอ้ พญาไทไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อันนั้นก็กวักเรียกสามล้อเฮ้ย กวักเรียกอินเดีย <laughs> เนาะ เมืองไทยเรียกแขกอย่างนี้นะครับ เนี่ยสามล้อนะกวักเรียกอินเดีย บอกเลยครับ ถ้าอินเดียคุยกับแท็กซี่เมื่อไหร่ ปูเสือ ปูเสือรอได้เลย ผมว่ายากแล้ว แม่งติดครับรอ รออย่างเดียว ไม่รู้ไอ้คันนี้มันจอดหรือเปล่านะ อ๋อเขาก็ติดเหมือนกัน ไม่ต่างกัน ติดหรือจอดวะ อ๋อติดติดติด นะต้องให้เขาอ่ะ เอาไปเลยนะ อินเดียมาแล้วเว้ย สะพานลอยไม่ข้ามนะครับอินเดีย ไม่ข้ามเอออินเดียใช้สะพานลอยไม่เป็น <laughs> หมายถึงกลุ่มนี้นะ ไม่ได้หมายถึงคนอินเดียทุกคน แต่จะให้เรียกอะไรอะถ้าไม่เรียกว่าอินเดีย นะ แต่ถามว่าผมมั่นใจได้ไงว่าอินเดีย มั่นใจครับ จะเรียกว่ายังไงดี ผมเห็นคนอินเดียมาเยอะ ดูออก อันไหนบังกลาเทศอันไหน โอเค อันไหนซาอุเดียอะไรทางนั้นน่ะเออ มันจะต่างต่างกันอยู่ จริงอยู่ว่ามันระไม้คล้ายคลึงกันแต่มันไม่ได้ เหมือนกันไปเสียทั้งหมดนะ ว้าว ตอนนั้นเหมือนรถตู้ใบหยกนะอ๋อจริงด้วยนะ คอมมูเดอร์สีขาว คันนี้เลี้ยวซ้ายสินะเฮ้ยเลี้ยวขวา ผมตามแท็กซี่ไป อย่าไปลัดคิวเขา บุญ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  เอาไงเนี่ย พ้นไหม น้าขายรองเท้าอ่ะ อันนี้ส่งแขกใช่ไหม ส่งแขกหรือรับแขกไม่รู้ โอ้ผู้สาว ผู้สาวซ้ำน้อยนะ เออ จวด โตขึ้นมา เป็นที่พึ่งพาของพ่อแม่ เฮ้ยรถคุณเบียร์ป่ะวะ ไม่น่าใช่นะ ห้าเก้าอ๋อ รถเอ่อรถ รถเจ้านายที่นี่เหมือนกันนะครับทะเบียนห้าเก้าเลย ไม่รู้คุณเล็กหรือคุณใหญ่นะ ไม่แน่ใจ คุณเล็กคุณใหญ่ เอ่อ ชื่ออะไรนะ พันพิไลใบหยกพันพิลมใบหยก อืมแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่า พันพิไลเนี่ยคุณเล็กหรือคุณใหญ่นะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นพี่สาวคุณพันเลิศปะ โอเคเราเจอที่จอดแล้วนะตรงนู้นเลย ด้านในกับไอ้ฟอร์ซ่า สามร้อยโฉมเกลา เนี่ยซึ่ง ลักษณะมันจะเป็นใหญ่ๆหน่อย ที่ใหญ่นะเอ้ยเมียว เมียว เมียวเมียว ไอ้เหมียวตัวแสบ แมวดำโคตรดำ ผมได้รอยแล้วนะตรงนี้ นี่เออนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร รถใช้งาน จะให้มัน สวยใสไหมกิ้งมันมันยากสำหรับผมนะ ผมไม่ได้เป็นคนที่ ดูแลรถอะไรขนาดนั้น แต่ผม ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ หมายถึงดูแลเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซื้อมานี่ล้างครั้งเดียวนะรถคันนี้ ละเอ่อหนึ่งครั้งหรือสองครั้งไม่รู้ น่าจะหนึ่งครั้งนะ นี่ฟอร์ซ่าจอดอย่างนี้ถูกต้องแล้ว จอดยาวไปเลยแต่นายควรจะเอาหน้าเหยียบเข้าไปหน่อยนะพวก ไม่งั้นท้ายนายเละเลย มีกล่องข้าวที่กินแล้วด้วย ตรงนี้ใต้กิ่งไม้แห้ง จอดข้างกับฟีโน่ นี่ฟีโน่ โอ้ย ไอ้เข็นนะไม่กลัวหรอกผมกลัวลื่นเท้านี่แหละ เดี๋ยวเราควรจะจัดตรงนี้หน่อยนะ จัดดีไหม เออ จัดทรงให้มันดูแบบเต็มๆหน่อยนะครับ มันจะได้ ดูว่าเออเราไม่ได้จอดกินที่อะไรนี่ อืมประมาณนี้ ส่วนข้างนี้ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีคนมาจอดข้างนี่มีสูงมาก เพราะฉะนั้น เราจะเหยียบไปนิดหน่อย เหมือนกับเว้นให้เขานะ นี่แหละ โอเคเยี่ยม ผมรู้แล้วผมจะเอาใครมาจอด นี่เลยผู้บ่าวผมนะ ผู้บ่าวท่านนี้เป็นกุ๊ก เขา มักจะมาทำงานก่อนผมเสมอ นี่จะมาจะมาถึงที่นี่ก่อนผมเสมอ นะมาเสร็จเขาจะนั่งอยู่บนรถและ และจะแคะขี้มูกขี้ดังอะไรของเขานะ แน่นอนว่า เขาลงรถแล้วเขาไม่ได้ เอ่อจะจะไปทันทีนะครับ อาจจะยังไม่ถึงเวลางานเขาหรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ รถนายแอบเอียงอยู่นะพวก ให้ตายสิ ผมไม่รู้ว่า ตัวบันทึกเสียงนี่ ถ่านหมดหรือยัง ผมยังไม่อยากให้มันหมดนะมันเหลือขีดเดียว นี่ โอ้พระสงฆ์เรามีรถไฟฟ้าใหม่ด้วย โลโบเอส ยอดเยี่ยมมาก ตัวนั้นมีกุญแจรถของผมอยู่ ผมกำลังไปเอาที่ ที่นี่มีผ้าคลุม ผ้าคลุมรถ ซึ่ง จำเป็นต้องใช้นะไม่งั้นรถท่านอาจจะ ถือกลอยชาวบ้านเขาก็ได้ ขอฝากนายไว้หน่อยนะ ที่สำคัญ ผมยังคงต้องใช้ผ้า ผ้าคลุมนี่ มันเป็นผ้าคลุม ชั้นล่างสุดที่เราจะต้องใช้ เพื่อเพิ่มความหนาให้กับ การป้องกันนะ <coughs> โอ้ย อ้าวทางไหนล่ะทีนี้ วันนี้เรื่องเล่าบนหลังรถถือว่า ถือว่านานนะนาน ไม่ตัดไม่อะไรให้มันสั้นนะครับ ใครดูได้ก็ดูใครดูไม่ได้ผ่านไปไม่เป็นไรนะมัน มันไม่ใช่คลิปที่ท่านจะ ได้รับชม แค่นิดเดียวไม่ใช่ครับไม่ อันนี้ยาวเลยนะ ใครที่ขี้เกียจดูก็เลียวนะครับเลียว กดเปาะๆแปะๆข้ามฉากไป นะ มันง่ายมันง่ายยิ่งกว่า เรา กรอเทป กรอเทปม้วนเทป นะ หรือว่ากรอวิดีโอ วิดีโอง่ายหน่อยมีภาพด้วย <laughs> นะ แต่ม้วนเทปนี่ไม่มีนะไม่มี ไม่ทราบว่าทันกันหรือเปล่า มันมีหลายครั้งบ่อยครั้งเลยนะที่ ม้วนเทปบางม้วนของเราเนี่ย เรามีเพลงทั้งที่เราที่แบบไม่อยากฟัง บ้างอย่างเช่น อารมณ์นี้เราอยากจะเปิดเพลงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เพลงแรก ของม้วน มันอาจจะอยู่กลางกลางม้วนอย่างเช่นเพลงที่สาม สี่ ห้านะ เออ สมมติม้วนเทปเริ่มต้นเนี่ย พอกดปิ๊กไปมันจะเป็นแถบสีใสๆก่อน หรือไม่ก็สีขาว อ่าพอเป็น พอมาถึงแถบสีน้ำตาลไหมเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเพลงละ มันเริ่มอ่านเพลงละ อ่าเพลงแรกไม่ใช่เราต้องกดรีไปนะ กดรีไป กดรีไปแล้วไม่รู้ด้วยว่าตรงไหนทีนี้ กะเอา ว่าตรงไหนเป็นเพลงที่เราอยากฟัง ถ้าท่านทำบ่อยๆท่านรีบ่อยๆท่านจะรู้ช่วงของเวลา หรือไม่ก็ รู้ว่าเอ้ยเราเรากรอเรารีไปประมาณเนี้ย นี่แหละ เพลงที่เราอยากฟังมันจะอยู่ช่วงตรงนี้ บางคนหนักหน่อยนี่เอา เทปมันจะมี ตรงกลางมันจะมีช่องใสๆช่องใสๆให้เรามอง ให้เรามองเห็นเนื้อเทปด้านในว่าโอเคมัน มันมันกินไปทางไหนมันมีสองแกนไงซ้ายขวา ให้มันมันให้เราดูว่าเออซ้ายเยอะขวาเยอะอะไรอย่างเงี้ยหน้า A หน้า B ก็ว่าไป เออเราก็กะเอานะครับว่านี่แหละ มันจะต้องอยู่ ประมาณนี้ เนื้อเทปฝั่งนี้ฝั่งนี้กินประมาณนี้นี่แหละเพลงที่เราต้องการ เออบางคนก็จับเวลาเอาในการรี บางคนก็ดูเนื้อเทปเอา <laughs> นะ เดี๋ยวผมจัดแจงคันนี้ดีๆหน่อย เออนี่นะอ่านี่นะ นะมัน ยุคนั้นเป็นแบบนั้น พอเทียบกับ YouTube แล้ว เราสามารถคลิกได้เลยนะดูได้แม้กระทั่งช่วงเวลา และเห็นภาพด้วยซ้ำ เร่ง speed ก็ได้ slow ให้มันช้าๆก็ได้โอ้ เรียบง่ายมากเอาลืม เกือบแล้วไหมล่ะ นี่ ผมลืมไอ้ นี่คือที่ใส่ ที่ใส่ผ้า ผ้าคลุมของผม ผมลืมไปแล้วนะให้ตายสิ ผมจะต้องเอาเก็บไว้ เก็บไว้ในนี้เออไว้ในเบาะนี่แหละ นะ ถือว่าจัดว่าแจ่มนะครับ คุมไปถึงข้างล่างเลย อ่ะประมาณนั้นท่านใดที่รู้สึกว่า วิดีโอผมมันยาวไปนะ ผมก็อยากจะพูดว่าขออภัยอยู่หรอกนะแต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร <laughs> นะ เอาเป็นว่ารีเอาแล้วกันนะอืมอยากฟังช่วงไหนอยากดูช่วงไหน รีเอาได้เลยนะดูเอานะครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจท่านก็ผ่านไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะ เรื่องเล่านะแต่ท่านแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้ผม พูดเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอะไรนะถ้าผมพูดได้ ผมจะพูดให้นะครับอืมเสนอมาได้เลย โอเคไว้เจอกันใหม่นะผมปวดฉี่แล้วโอ้น้ำมันเยอะนี่หว่า จวดนะ โอเค ไป ขอบคุณที่รับชมนะเรื่องเล่าบนหลังรถ แดดร้อนนะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ